ฟุตบอลเวิลด์ทอล์กนะครับจะพามาพูดถึงหนึ่งในทีมครับที่อยู่ในเครือข่ายของบลูโคซึ่งนั่นก็คือด้านของสตารส์บูร์กครับทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสที่กำลังไล่ล่าครับคว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปแถมณเวลานี้เนี่ยพวกเขาก็มีคะแนนห่างครับจากพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นสตารส์บูร์กครับมีเลียมโรเซียเนียครับทำหน้าที่เป็นโค้ชเขาเนี่ยครับก็พยายามที่จะกระตุ้นนักเตะนะครับให้เริ่มคิดถึงการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้แล้วซึ่งถือว่าเหนือความคาดหมายมากๆนะครับหากมองจากประสบการณ์ของคนที่คุมทีมนะครับอย่างโรเซียเนียที่เพิ่งคุมทีมในลีกเอิงเป็นครั้งแรกและแน่นอนนะครับว่าเขาเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการคุมทีมชุดใหญ่เนี่ยก็เพียงแค่ สองถึงสาม ปีเท่านั้นสตราบูร์กของบลูโคนะครับภายใต้การคุมทีมของโรเซียเนียคือทีมที่มีนักเตะอายุน้อยที่สุดเลยครับในลีกเอิงพวกเขากำลังรั้งอันดับที่เจ็ดนะครับโดยมีคะแนนมากกว่าปีที่แล้วทั้งฤดูกาลสตราบูร์กครับมีแนวทางการทำทีมที่ไม่แตกต่างจากของเชลซีมากเท่าไหร่นักแต่ว่านะครับงานของสตราบูร์กเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากกว่าครับใช้เงินก็น้อยกว่าด้วยสตาร์สบูร์กไปเล่นบอลยุโรปครั้งสุดท้ายนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แน่นอนนะครับว่าจากผลงานชิ้นโบแดงเนี่ยนี่ทำให้นะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับรวมถึงเซาแธมป์ตันเนี่ยอยากได้โรเซเนียเข้าไปคุมทีมแต่ดูเหมือนว่าโรเซเนียเนี่ยจะมีความทะเยอทะยานนะครับมากกว่าการไปคุมทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพหากคุณอยากเล่นแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรปาลีกคุณต้องชนะทีมที่ดีที่สุด นี่คือประโยคแข็งกร้าวของโรเซเนียครับที่อยากพาทีมไปเล่นรายการฟุตบอลยุโรปให้ได้ด้วยเครือข่ายของบลูโคนะครับนี่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นอันเดรซานโต๊สและก็นั่นของจอร์เจเปโตรวิชนะครับย้ายมาเล่นกับสตาร์บูกและอย่างเปโตรวิชก็มีการคาดการณ์กันว่าเขาจะกลับเชลซีในช่วงซัมเมอร์เพื่อไปแย่งตำแหน่งมือหนึ่งนะครับกับโรเบิร์ตซานเชสและก็ฟิลลี่จอร์เกนเซ่นแม้ผลงานกับสตาร์บูกจะดีแค่ไหนนะครับแต่ว่ากลุ่มอุลตร้านะครับของสตาร์บูกอย่างกลุ่ม ยู บี ไนน์ตี้ นะครับนี่คือกลุ่มแฟนบอลสตาร์บุกนะครับที่ไม่เห็นด้วยในโมเดลการทำทีมของบลูโคที่พยายามเชื่อมโยงทุกอย่างนะครับเข้ากับทีมของเชลซี ยู บี ไนน์ตี้ กล่าวถึงการทำทีมแบบนี้นะครับว่ามันจะทำให้ทีมเนี่ยสูญเสียสัญชาตญาณและมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยทางด้านการเงินของสโมสรเพราะมันมีความสุ่มเสี่ยงที่สตาร์บุกเนี่ยจะต้องมาพึ่งพารายได้จากการขายนักเตะคนสำคัญและทีมนะครับจะอยู่ได้หรือว่าอยู่ไม่ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบลูโคครับว่าพวกเขาเนี่ยจะอัดฉีดเงินหรือไม่ถ้าไม่อัดฉีดเงินเมื่อไหร่เนี่ยก็เตรียมตัวชิบหายกันได้เลยณวันนี้นะครับแฟนบอลของสตาร์บุกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับชัดเจนมากๆกลุ่มหนึ่งนะครับก็เชื่อในทิศทางของบลูโคเพราะว่าการทำทีมของบลูโคพิสูจน์แล้วนะครับว่าพวกเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องผลงานณปัจจุบันก็กำลังลุ้นพื้นที่บอลยุโรปมาได้ถึงขนาดนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่ามาผิดทางเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่ครับแฟนเชลซีเลยครับเชื่อในโมเดลการบริหารทีมของบลูโคมากน้อยขนาดไหนนะครับก็สามารถพูดคุยใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ